ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม บี ไอ เค อี อาร์ ไอ เอ็น เอส พี ไอ อาร์ อี วันนี้เรามาดูอาวุธเฉพาะทางที่น่าสนใจแต่ไม่ค่อยถูกพูดถึงกันบ่อยๆ ปืนแบบติดตั้งคงที่สำหรับแนวป้องกันชายฝั่ง Coastal Defense Fixed Mount Rifle ที่ผ่านการดัดแปลงจากโรงงานหรืออาร์เซนอล งานวันนี้จะเล่าให้เห็นภาพรวมตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกภายในสมรรถนะและข้อสรุปพร้อมเตือนเรื่องความปลอดภัยและบริบททางกฎหมายด้วย รูปลักษณ์ภายนอก ปืนแบบติดตั้งคงที่จะโดดเด่นที่ฐานยึดแข็งแรงและโครงสร้างแบบติดตั้งถาวร เพื่อรับแรงสะเทือนและการยิงต่อเนื่อง ตัวลำกล้องมักยาวและเสริมเกราะกันความร้อน มีระบบยึดกับป้อมหรือแท่นคอนกรีต บางรุ่นที่ผ่านการแปลงจากอาร์เซนอลจะมีการเปลี่ยนชุดบอดี้ให้ทนทานขึ้น เพิ่มเกราะกันกระสุนหรือฝาครอบป้องกันการกัดกร่อนจากสภาพชายทะเล นอกจากนี้ยังเห็นร่องระบายความร้อนและตะขอสำหรับยกหรือ set up เข้าโครงสร้างได้ง่าย ภายใน ภายในจะถูกออกแบบมาเพื่อความทนทานและความเสถียรของกลไก ชุดบำรุงรักษาแบบง่ายต่อการเข้าถึงเพื่อการตรวจเช็คประจำ มีชิ้นส่วนที่ถูกเสริมความแข็งแรง เช่นกลอนปลอกกลไกและระบบส่งกำลังเพื่อรองรับการยิงในสภาพแวดล้อมที่เค็มและมีทรายจากชายหาด อุปกรณ์ควบคุมเป้าอาจเป็นแบบแมนนวลหรือมีระบบช่วยเล็งขั้นพื้นฐาน ในรุ่นที่ผ่านการดัดแปลงจากอาร์เซนอลอาจมีการปรับแต่งชิ้นส่วนภายในให้เข้ากับการใช้งานเฉพาะ เช่นการเพิ่มกลไกระบายความร้อนหรือชุดซีลป้องกันการซึมของน้ำ แต่ไม่ถึงขั้นเป็นคู่มือการดัดแปลงเชิงช่าง สมรรถนะ ประสิทธิภาพจริงขึ้นกับรุ่นและการติดตั้ง การติดตั้งถาวรช่วยให้ความเที่ยงตรงดีขึ้นเมื่อยิงจากแท่นที่มั่นคง แต่ข้อจำกัดคือความยืดหยุ่นและการเคลื่อนย้ายต่ำ ระยะยิงมักถูกปรับให้เหมาะกับการป้องกันแนวชายฝั่ง การยิงต่อเนื่องทำได้ดีหากมีการจัดการความร้อนที่เหมาะสม รุ่นแปลงจากอาร์เซนอลอาจเพิ่มความทนทานแต่ก็ต้องแลกกับน้ำหนักและความซับซ้อนในการบำรุงรักษา ในสภาพแวดล้อมชายทะเล การกัดกร่อนและทรายเป็นศัตรูสำคัญต่อสมรรถนะระยะยาว สรุป ปืนติดตั้งคงที่สำหรับการป้องกันชายฝั่งที่แปลงจากอาร์เซนอลเป็นตัวอย่างของการรบรับใช้เทคโนโลยีเพื่อความทนทานและความพร้อมใช้งานในบทบาทเฉพาะ แต่การดัดแปลงหรือใช้งานอุปกรณ์ประเภทนี้มีข้อจำกัดทั้งด้านกฎหมาย ความปลอดภัยและการบำรุงรักษาหากคุณสนใจประวัติศาสตร์หรือการวิเคราะห์เชิงเทคนิค ให้มองผ่านมุมมองทางยุทธศาสตร์และการอนุรักษ์ ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลเชิงช่างหรือวิธีการดัดแปลง ขอเตือนว่าจะไม่ให้คำแนะนำที่ช่วยในการดัดแปลงอาวุธเพราะเป็นเรื่องเสี่ยงและผิดกฎหมายในหลายพื้นที่ ขอบคุณที่ดูจนจบหากชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดติดตามและเจอกันคลิปหน้าที่ บี ไอ เค อี อาร์ ไอ เอ็น เอส พี ไอ อาร์ อี